สวัสดีครับวันนี้อยู่บ่อตกปลาตวัดเบ็ดอีกแล้วนะครับ กลับมา แก้แค้นตัวที่หลุดไปแต่ <laughs> ชุดเดิมนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่าใส่ชุดไหนไปดู นี่ครับก็เป็น Daiwa Legend 2005 คันชิมาโน่ ผมจำไม่ได้ว่า อ๋อนี่ แบสวันเห็นปะนี่ วันนี้เล่นหน้าดินนู่นหน้าดินเลยไม่เอาทุ่นแล้วก็มาเฟียบเหมือนเดิม เดี๋ยวดูว่า จะรอดแห้วหรือเปล่าก่อนจะแก้แค้นเราต้องรอดแห้วก่อนนะครับ ไป ลองใกล้ๆก่อน ป๊าบ หน้าดินครับขวดก็ไม่มีให้ตั้ง ไม้ที่สาม สามสี่ไม้แล้วยังเงียบอยู่เลยเอา ลุยกันต่อ ใส่ปั้นหลวมไหมเดี๋ยวลองปั้นแน่นๆหน่อย ย้ำไปที่เดิมที่หยอดนี่หยอดเป็น กระพงเลย อุ้ย อีกแล้ว อีกแล้ว ลืมปลดกล้องครับโอ้โห โดนจนได้ โดนจนได้ นึกว่าจะไม่รอดแล้ววันนี้ครับ โอ้น่าจะสวาย น่าจะสวายครับ อ๋อ ไม่ใช่สวาย ปลาจีน <laughs> โห หนี จากทุ่นลอย ก็ยังมา ก็ยังตามมาหลอกมาหลอนกันอีก ไอ้จีนเอ้ยปลาส่งปลาจีนมาส่ง ตัวใหญ่อยู่ โอ้เต็มปาก โอ้ยปลาจีน ปลาจีนเหม็นทะลุจอมาเลยเป็นไงเหม็นทะลุจอเลย สุดๆอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงๆเลยปะ
ที่เดียวกันเลย
ฮะ
ที่เดียวกันเลย
กระถมไงเฮ้ยโถ หัวปลาจีนเองแน่เลย
ลากไปสักพักแล้วเนี่ย
ปลาจีนแน่เลย ชัวร์ นั่นไง
จีนปะจีน
ปลาจีน ปลาจีนบุรีปลาจีนบุกปลดในน้ำไปเลยปะเหม็นอะ ฟิล์มเอาครีมปลดในน้ำเลยก็ได้มั้ง
จีนเลย
นี่ ไม่ต้องช้อนดิปลดเลย เดี๋ยวลากมาให้ อ่ะ เป็นป่ะ อย่าตัดสายนะ เออหมุน หมุน เออนั่นแหละ เหม็นชิบหายไม่ไหวไม่ไหว ตัวนะครับปลาจีนบดในน้ำมันเหม็นไม่อยากเอาขึ้นมา มันเหม็นจริงนะ วิขาดเลย เอาว่ะอย่าหลุดนะครับนะอย่าหลุดนะครับ โอ้โห
ได้ตอนนี้
โอ้โห อย่าหลุดนะครับนะ ไหน
จีนไหมเนี่ย
ตื้อๆป่ะ โอ้โห กว่าจะโดน นก ชอบขโมยขนมปังจริงๆปลาอะไร
ปลาจีน
ไหน โอ้โหอีกแล้วครับท่าน อีกแล้วครับท่าน มันไม่แห้วแล้วเว้ยเฮ้ย ดูแล้วไปนู่นแล้ว นะเดี๋ยวมันไปพันของผมแล้วนะ หวานเจี๊ยบ
ไม่ยอมขึ้นอ่ะ
ฮะ
ไม่ยอมขึ้นมันกดลงมา
ไม่ใช่เหรอ
อืม
นะเบรกอ่อนว่าเฮ้ยโหปรับเบรกหน่อยปรับเบรกหน่อย เอาขึ้นมาเนี่ยหรือปลดในน้ำ เอาขึ้นเหรอโอเคโอเคตักก่อน วัดขาดอ่อนมาก โดดแล้วครับโดดแล้วครับโดดแล้วครับ สวายแน่เลย โอ้โห อุ้ยห่างหรือเปล่านี้ เหมือนโดนห่างเลย ไม่กล้ากำสปูนเลยรอบนี้ กี่กำสปูนขาด โดนห่างแน่เลยวะ ปลาอะไรวะ ยี่สกเหรอ หาง ยี่สกโอปาจีน มันปลดเลยไม่เอาขึ้นเหม็น <laughs> เอาครีม
มันดิ้นอ่ะ
ฮะ
มันดิ้นอ่ะ ขึ้นวะ ขึ้นอ่ะมันดิ้น
เอามาถือคันมาเดี๋ยวปลดเอง ไม่ต้องยกสูงนะคันอ่อน กอเข้ามา น้าไม่เป็นเลยอะ <laughs> อาการเป็นไงครับนะ
แม่งหมดเลย
ได้มาจากเกตเหมือนผมรอบที่แล้วเลย ไม่กล้า ไม่กล้าไอ้นี่ ไม่กล้ากำสปูน มันดุกดุกว่ะ ปลาจีนอีกแล้ว จีนอีกแล้ว อุ้ย ปลดออโต้ล่ะ เกือบแล้วครับ เกือบแล้วเมื่อกี้ เบรกแข็งไปหน่อย
เกือบไปทั้งคัน
เกือบไปทั้งคันเจ็บเข่าเลย โอ้ปลาจีนอีกแล้ว ผมว่าปลดเถอะ คีบก่อน ไม่ไหว เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ชุดตกกระพงผมเกือบแล้ว โอ้โหโดยครับ กินดีฮะเย็นเย็นเย็นกินดี โอ้มีสายป่ะมีสายป่ะ หรือปลาจีน
ว่าไป
สายวิ่งวิ่งเหรอ
ใส่วิ่งมาเลย
ขวดไว้ล้ม โหครับนี่ครับ ยาเย็นๆนี่ครับบรรยากาศเย็นๆชิวๆ ฝั่งนู้นเลิกฝั่งนู้นเลิกด่ากันแล้วนะ ไม่ด่ากันทั้งวันเลยไม่รู้ด่าใครไม่รู้ นี่
เทียบบท ปลาจีน
ปลาจีนเหรอ โอ้โหปลาจีนมันเอาเรื่องจริงๆ ปลดเลยหรือจะเอาขึ้น
หมดแล้ว
โอเคผมปลดปลาให้น้องก่อน เฮ้ยเจอของใหญ่แล้วว่ะ อยู่ไม่อยู่เดี๋ยวมารู้อยู่ไม่อยู่อีกแล้วครับโอ้คุณฟิล์ม
เฮียหลุด
ใช่เหรอนะ
หลุด
โอ้
หลุดปะ
หลุดหรือย้อนหยุดหลุดแล้วอย่างนี้ ยังไง โอ้โห หลุดครับนะ
เฮียคนใหญ่อ่ะ
แม่งทำปลาหลุดอีกแล้ว ดูสินะ
ดึงกระชากเลยมี เบรกแบบหมุนไม่อยู่อ่ะ
โอ้โหนะแม่ง หมานะแม่งอ่อนจบเลย ดีครับกลับแล้วกี่โมงแล้ววะ
ทุ่มเกือบทุ่มอ่ะ
เกือบทุ่มแล้ว นี่พาน้องมาแก้แห้วหลายรอบแล้วเป็นไงบ้างครับตวัดเบ็ด
ก็หลุดไป3ตัว
นะขาดอีกอ๋อหลุดอย่างเดียว
หลุด
หลุดอย่างเดียวกระโห้หนึ่งอีก2ตัวไม่รู้ส่วนผมก็ ยังแก้แค้นไม่ได้ยัง
เมื่อกี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากระโห้หรือสวาย
เมื่อกี้นะ
ใหญ่ใช่ใช่ใหญ่มาก
มันมืดแล้วไงมันก็มองไม่เห็นปลามันลากมองไม่เห็นก็ ไม่ได้แก้แค้น ปลาจีนอีกแล้ววันนี้เฟียบปลารวม
กิน ล้วน
ไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่อยากบอกว่าเฟียบปลารวมไป